อ๋อสวัสดีวัยรุ่น ฮ่าฮ่าช่วงนี้ก็น่าจะปิดเทอมกันแล้วปะ บางที่ก็ปิดแล้วเนาะบางที่ก็ใกล้ปิดแล้วนะครับ พักผ่อนกันให้พอเนาะจังหวะนี้แหละใครอยากจะดูหนังก็จัดไปซีรีส์อะไรก็เอาให้ครบเนาะใครอยากจะกดเกมก็เอาให้เต็มเหนียวนะครับ ใครจะออกไปเที่ยวก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะถึงจะฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมันก็ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ติดโควิดนะครับ ลำพังเราเนี่ยวัยรุ่นวัยมันเนี่ยนะมันยังกล้าแกร่งอยู่นะครับ ติดแล้วก็อาจจะหายง่ายหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่ามาติดคนอื่นที่บ้านเนี่ยมันจะไปกันใหญ่นะครับ ใครที่เศร้าๆดาวๆช่วงเรียนเนี่ยนะจังหวะนี้แหละนะฮิวตัวเองให้เต็มที่นะครับลองไปหาอะไรทำใหม่ๆบ้างเนอะ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ยผมแนะนำให้ไปออกกำลังกายนะครับจริงๆนะ ออกกำลังกายนี่ของดีจริงๆนะครับ นอกจากร่างกายเราแกร่งขึ้นแล้วเนี่ยมันทำให้จิตใจเราแกร่งขึ้นด้วยนะ เกี่ยวกันยังไงใช่ไหม สงสัยใช่ไหมล่ะคืออย่างนี้นะครับการออกกำลังกายเนี่ย พวกที่เป็นการออกกำลังกายคนเดียวนะเช่นวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือเล่นเวทวิดพื้นซิทอัพอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นการเอาชนะตัวเองล้วนๆเนาะ เราไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครใช่ปะล่ะ มันฝึกจิตใจเราให้ก้าวพ้นผ่านตัวเองไปได้อีกนิดนึง ในวันนึงเนี่ยเราขอพัฒนาไปขึ้นอีกนิดนึงก็พอเนาะ ยิ่งตอนวิ่งเนี่ยนะครับโอ้โห ผมบอกเลยว่าเป็นการเอาชนะตัวเองสุดๆไปเลย ขอไปอีกนิดนึงเถอะนะ เอาวะเอาอีกหน่อย เอาเว้ยกูทำได้ ประโยคพวกนี้นะครับมันจะทุ้มอยู่ในใจตลอดเวลา ก็คงไม่มีใครตะโกนออกมาหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าบ้านะครับ ไหนๆก็เล่าเรื่องวิ่งแล้วเนี่ยผมขอแชร์ประสบการณ์การวิ่งหน่อยแล้วกันเนาะตอนแรกเนี่ย ก็ว่าจะพูดเรื่องงานอดิเรกแต่ว่า ตามสไตล์ผมเนาะพาออกทะเลหน่อย <laughs> คือตอนแรกที่ผมวิ่งเนี่ยนะ ใช่แล้วครับ เห็นอย่างนี้ผมออกกำลังกายนะเว้ย คือตอนแรกๆเนี่ยประมาณปี2นะครับ วิ่งจีบสาว <laughs> นั่นแหละอยากหุ่นดีจีบสาวแล้วก็สาวที่ผมชอบเนี่ย ก็วิ่งอยู่ทุกวันด้วยเป็นสาว healthy นะครับ healthy girl cute ๆเลย แต่ก็นั่นแหละเนาะ วิ่งไปเหอะมึงจีบไม่ติดหรอก <laughs> เพราะงั้นวิ่งกับจีบสาวเนี่ยไม่เกี่ยวกันเนาะวัยรุ่นหนุ่มอย่าทำตามนะครับผมทดลองแล้วใช้ไม่ได้ <laughs> แต่พอมาประมาณปี4เนี่ย เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ้วนนะครับ ไม่ไหวแล้วอ้วน ขยับตัวไม่คล่องเหมือนอย่างเคย ก็ตัดสินใจไปวิ่งดูวะเอาอีกรอบนึง รองเท้าก็ไม่ต้องดีอะไรมากมายเนี่ยนันยางสีขาวคู่ใจนี่แหละครับ ไม่ต้องมีรองเท้าราคาแพงเนาะคนมันจะวิ่งอ่ะรองเท้าอะไรก็วิ่งได้แล้ววะอย่ามาอ้างเยอะเนาะ ก็เลยตัดสินใจไปวิ่งนะครับไปวิ่งคนเดียวนี่แหละ คือชวนเพื่อนแล้วนะ แต่เพื่อนเขาไม่ค่อยอินเท่าไหร่หรือเพื่อนไม่คบก็ไม่รู้ก็เลยไปคนเดียวเนาะ ที่สวนสาธารณะตรงสะพานพระราม8นะครับ พอไปถึงก็เฮ้ย บรรยากาศดีเว้ย ไม่ค่อยได้ไปสวนสาธารณะสักเท่าไหร่ เด็กสถาปัตย์อย่างเราอ่ะมันอยู่แต่ในห้องใช่ปะในสตูอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อยู่ร้านขายเครื่องดื่มเย็นยามค่ำคืน สถานที่อโคจรนะ <laughs> พอมาเห็นที่โล่งๆเจอต้นไม้เขียวๆเห็นผู้คนทำกิจกรรมยามเย็นผู้ใหญ่เด็กคนแก่อะไรอย่างเงี้ย ก็คนก็เต็มไปหมดเลยเนาะพลุกพล่านดูสนุกสนานกันดี จากที่ผมจำได้เนี่ยนะครับ เขามีแก๊งเด็กสเก็ตกับเด็กเต้นบีบอยด้วยนะแบบว่าเป็นกลุ่มอยู่ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เนาะอีกแก๊งหนึ่งก็จะเป็นแก๊งคุณลุงคุณป้าเลยแหละเต้นแอโรบิกกันสนุกสนานเลยนะครับ คนที่นำเต้นนี่ก็แบบว่าออกเสียงเอลเอลกันมันเลยแหละ มีจังหวะแบบบิวบิวด้วยนะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงค่ะช่วงนี้กำลัง burn ทนอีกหน่อยไปกันต่อวู้ <laughs> แต่ก็เหมือนกับว่าคุณลุงคุณป้าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรกับครูฝึกเท่าไหร่อะเนาะเท่าที่ผมสังเกตนะครับเขาก็เต้นไปตาม step ของเขาเนี่ย slow slow นิดนึง แต่ก็จะมี พี่สาวผู้ชายคนหนึ่งอยู่แถวหน้านะโอ้โหแบบว่าออก step เต็ม 100% ไปแรงไปเร็วกว่าครูฝึกอีก ไม่รู้ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนะครับ เฮ้ยผมก็เคยนะเว้ยเคยลองไปเต้นแอโรบิกกับเขาดูนะ บอกเลยโคตรเหนื่อย เหนื่อยจริง เห็นคุณลุงคุณป้าเขา slow slow เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่ผมลองเต้นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางมันไม่ใช่สไตล์เราก็เลยมาวิ่งต่อดีกว่าตอนผมวิ่งแรกๆเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันเบื่อนะครับเบื่อมาก ก็มันวิ่งวนๆอยู่อย่างนั้นน่ะเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน ทำไมเขาวิ่งกันวะ นี่มันกีฬาอะไรวะเนี่ยไม่เห็นหนุกเลย พอวิ่งไปได้รอบเดียวเท่านั้นแหละ โหรอบนึงยังไม่ถึงโลเลยมั้ง หอบจ้า หอบเลยเหนื่อยแบบเหนื่อยจัดๆอะไปต่อไม่ไหวแล้วอะ ตอนมาเนี่ยมาด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยมใช่ป่ะเราวัยรุ่นวัยหนุ่มอยู่เนี่ยผมคิดว่าพละกำลังเราก็ไม่ธรรมดาเท่าไหร่ ผ่านไป10นาทีเท่านั้นแหละหงอย โอ้โคตรกระจอกเลยอะแล้วผมเห็นคุณลุงคนนึงนะผมเรียกคุณลุงคนนี้ว่าคุณลุงเจ้าสนาม ผมถึงสวนสาธารณะประมาณ 5 โมงเย็นเว้ย ลุงแกก็วิ่งอยู่พอผมวิ่งเสร็จเนี่ยลุงแกก็ยังวิ่งอยู่ ผมก็ยืดเส้นยืดสายซื้อน้ำดื่มกำลังจะเดินกลับเนี่ยลุงแกก็ยังวิ่งอยู่โอ้โห อะไรวะเนี่ย ลุงยังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเนี่ยไปเอากำลังมาจากไหนวะเนี่ย ตอนนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกท้อแท้อะไรนะแบบไม่ได้รู้สึกไปเปรียบเทียบอะไรกับเขาอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้จักคุณลุงเขาด้วยไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้อยากเป็นเหมือนลุงกันด้วยนะดูเขาสตรองเกินไปอะแต่ผมรู้แล้วว่าเฮ้ย ที่ผมวิ่งได้แค่นี้เนี่ย ไม่พอว่ะมันดูกระจอกง่อยๆเหลือเกินอะ พรุ่งนี้เอาใหม่ พรุ่งนี้ผมต้องอึดกว่านี้อีกหน่อยนึง วิ่งได้10นาทีเอง วิ่งก็ไม่ได้เร็วด้วยนะ แบบเนี้ยรู้สึกว่าไม่คุ้มที่มาใช่ไหมเดินมาตั้งไกล แต่วันนี้ไม่ไหวแล้วว่ะเอาไว้พรุ่งนี้ใหม่เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยผมเริ่มตั้งเป้าหมายแล้วนะครับคือวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่รู้ขีดจำกัดตัวเองเนาะลองจับเวลาหน่อยดีกว่า เอาทีละเรื่องด้วยนะ ระยะทางเนี่ยไม่สนใจเลยนะ เอาเวลาก่อน วิ่งยังไงก็ได้จะช้าจะเหยาะๆก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ขอให้อยู่ใน30นาทีเอาแค่30นาทีพอ พอมีเป้าหมายแล้วเนี่ยก็จัดไปครับวิ่งไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเหยาะๆไป ตอนวิ่งก็ คุณป้าก็แซงไปบ้างแหละพี่แว่นก็แซงไปบ้างแหละ แน่นอนว่าลุงเจ้าสนามเนี่ยถึงกับขั้นน็อกรอบนะครับ ในใจผมก็คิดว่า วิ่งเก่ง รีบมากทำไมไม่มาวิ่งตั้งแต่เมื่อวานวะอ้าวไปกวนตีนเขาอีก <laughs> แต่พูดอยู่ในใจนะครับไม่ได้ตะโกนออกไปเนาะ <laughs> ก็ฝึกไปนะครับฝึกไปวิ่งทุกวันเราจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ตัวเอง แรกๆเนี่ยมันก็จะมีจุกบ้างแหละมีเจ็บบ้างนะครับอะไรพวกเนี้ย แต่พอพ้น 2-3 วันแรกไปเท่านั้นแหละ อาการพวกนี้ก็ไม่มีเลยนะหายไปเลย หายไปแบบงงๆ คราวนี้ก็เริ่มมีกำลังใจแล้วนะครับ เฮ้ย กูก็ได้อยู่นี่หว่า แค่ฝืนใจช่วงแรกๆหน่อยต่อมามันก็คล่องขึ้นแล้วเนาะ วันไหนที่ชวนเพื่อนมาวิ่งได้เนี่ย ก็สนุกดีนะครับเพื่อนก็เตรียมตัวกันมาเนาะเดินมาพร้อมกันนี่แหละ ผมก็มี โชว์เก่านิดนึงแบบว่าเพื่อนวิ่งไม่ไหวเพื่อนหยุดแล้วเนี่ยผมก็วิ่งต่ออีกสัก2รอบอะไรอย่างนี้ <laughs> ขิงวิ่งนะครับขิงวิ่งกันนิดนึง ขากลับเนี่ยก็พาเพื่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เป็นรางวัลหลังวิ่งเสร็จนะเนาะ ร้านลับ ที่ผมเจอระหว่างทางเดินกลับหอเพื่อนๆก็อร่อยกันเลยแหละแฮปปี้กันไปเนาะ พอเราไปวิ่งบ่อยๆเนี่ยไปทุกวันเนี่ย เราจะเริ่มเห็นคนหน้าซ้ำนะพี่แว่นลุงเจ้าสนามแล้วก็มีดาวสวนสาธารณะด้วยนะดาวสวน <laughs> ด้วยความเป็นผู้ชายอย่างเรานะก็มีเหล่สาวกันบ้างเห็นสาวสวยนักวิ่งก็มีแอบมองนิดๆหน่อยๆ เสียอย่างเดียวเขามาวิ่งกับแฟนแม่ <laughs> พอวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมก็เริ่มอยากวัดฝีมือเอาแล้วคิดว่าตัวเองกล้าแกร่งคิดว่าเก๋า เฮ้ยแต่ว่าเราก็ฝึกมาเยอะนะเว้ยขอลองหน่อยวะ ก็เริ่มจากพี่แว่นนี่แหละพี่แว่น เขาก็วิ่งของเขาอยู่นะครับ แต่เขาวิ่งทุกวันเนาะวิ่งมาวิ่งก่อนผมอีก จังหวะไหนที่เริ่มวิ่งใกล้ๆกันแล้วเนี่ยก็เอาเลยตามพี่แว่นให้ได้ไม่ให้เขาหลุดระยะเนาะเกาะติดไปเรื่อยๆ แรกๆก็ตามไม่ไหวพี่แกวิ่งเร็วหลังๆก็พอได้อยู่นะพอวัดกันได้อยู่ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยจริงๆพี่แว่นคนนั้นก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับผมนะครับ <laughs> ผมก็วิ่งของผมอยู่คนเดียวนะครับคิดอะไรไปเรื่อยของผมเนาะ เคยลองนะครับผมเคยลองไปวัดกับลุงเจ้าสนามเลยนะโหไม่ทันจริงๆว่ะ ลุงแกพลังช้างสารน่ะวิ่งแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ไม่ไหวว่ะเราก็วิ่งไปแบบของเราดีกว่าไปเรื่อยๆพอวิ่งไปนานเข้านานเข้าเนี่ยวิ่งทุกวันเนาะต่อเนื่องกันเป็นปีปีนึงอะประมาณปีนึงนะครับ ก็มีบ้างแหละที่แบบว่าติดส่ง final ติดปาร์ตี้ก็ข้ามไป ก็เว้นบางวันไปแต่ก็พยายามไปได้ทุกวันเนาะ ศุกร์เสาร์ก็กลับบ้านหน่อยพอกลับหอมาวันอาทิตย์ก็ ไปอีกไปวิ่งอีก แล้วก็มีวันหนึ่งนะครับมีวันหนึ่งที่เราขึ้นเป็นผู้นำ ฮ่อ คือมีคนมาตามผมเว้ยจริงๆเป็นวัยรุ่นหนุ่มไทยหน่วยก้านดีเนี่ยแหละตอนแรกอ่ะผมก็นึกว่าคิดไปเอง แต่เขาวิ่งตามผมจริงๆ พอผมเร่งเนี่ยเขาก็เร่งตามด้วยพอผมผ่อนเขาก็ผ่อนเฮ้ยคือผมเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยน่าจะตามผมไม่ไหวหรอกเพราะว่าเขาเพิ่งมาวิ่งแหละนะครับ น่าจะเห็นว่าผมเนี่ยอายุไล่เลี่ยกันก็เลยคิดอยากจะวัดกับผมซะหน่อยอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่แค่วันเดียวด้วยนะ ผมเจอเขาวิ่งตามประมาณ 2-3 ครั้งได้มั้ง คือพอวิ่งทุกวันนะครับมันรู้ มันพอเห็นหน้ากันเนาะ จังหวะเลี้ยวจังหวะยูเทิร์นเนี่ยก็มีสบตากันบ้าง แต่จริงๆผมก็ไม่ได้อะไรหรอกก็ต่างคนต่างวิ่งอยู่ดี เคยสบตายิ้มให้กันนิดหน่อยหลังจากวิ่งเสร็จนะเนาะแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันนะครับ แล้วก็ไม่รู้จักกันด้วยเนาะ วันหลังๆจากนั้นเนี่ยวัยรุ่นหนุ่มไทยก็วิ่งของเขาไปวิ่งไปตามแนวของเขาไปเนาะ ต่างคนต่างวิ่งนะครับ ผมเลยคิดได้เลยนะว่า ตอนที่ผมไปวัดกับพี่แว่นน่ะพี่แว่นเขาคงรู้ตัวแหละแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนกันเนาะยิ่งลุงเจ้าสนามเนี่ยคงเจอมาเยอะแล้ว ก็คงจะไม่ได้สนใจอะไรอะเนาะมันก็เป็นธรรมดานะ เขาซ้อมมาเยอะกว่าเขาเตรียมตัวมาดีกว่า ก็ต้องวิ่งได้ไกลวิ่งได้ทนกว่าเป็นธรรมดา อันนี้แม่ง สัจธรรมเลยนะ ผมก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับทุกวันนี้ก็ยังวิ่งอยู่เนาะวิ่งรอบๆบ้านตัวเองนี่แหละคือที่บ้านผมพอมี ที่เซตแบ็กอาคารอยู่นิดนึงก็วิ่งวนๆไป ตรงไหนวิ่งได้ก็วิ่งไป ไม่ต้องไปสวนสาธารณะก็วิ่งได้นะรอบหมู่บ้านตัวเองก็ได้ผมไม่พยายามหาข้ออ้างที่จะไม่วิ่งนะครับ วันไหนไม่วิ่งเนี่ยมันจะรู้สึกแปลกๆด้วยซ้ำ แล้วผมก็มาพบกับความจริงที่ว่า วิ่งไม่ได้ทำให้ลดความอ้วน ไม่ลดน้ำหนักเลยชิบหายยังอ้วนอยู่ดีนะครับผิดวัตถุประสงค์ในตอนแรกสุดๆอยากผอมเนี่ยต้องคุมอาหารนะการออกกำลังกายเนี่ยทำให้น้ำหนักคงที่นะครับโอ้ยตอนแรกก็วิ่งจีบสาวตอนหลังก็วิ่งลดน้ำหนักสุดท้ายไม่ได้อะไรสักอย่าง <laughs> แต่สิ่งที่ผมได้นะครับมันเป็นเรื่องอื่นๆเนาะคือผมรู้สึกเลยว่าผมมีวินัยขึ้นเยอะนะครับ มีวินัยนะ ผมเริ่มมองตัวเองมากขึ้นนะ คนอื่นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เถอะ ผมตั้งเป้าหมายของผมและผมก็ไปเรื่อยๆตามเรื่องตามราวของผมไป ไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจกับความสำเร็จของคนอื่นเนาะ คนอื่นได้ดีแล้วก็ดีใจด้วย ก็ดีแต่ผมแฮปปี้กับการไปเรื่อยๆของผมมากกว่า มันทำให้ผมใจเย็นลงนะครับอาจจะไม่ได้เรียกว่าใจเย็นนะอาจจะเป็นแบบว่าเริ่มพิจารณาตัวเองมากขึ้นเนาะวะหรือว่าใจผมก็ยังไวไปอยู่ดีวะเอานะแต่ว่าการวิ่งเนี่ยมันทำให้ผมได้เรียนรู้นะครับคือเวลาวิ่งเนี่ยเราก็วิ่งของเราใช่ไหมแล้วมันใช้เวลานะครับมันมีระยะเวลาการวิ่งของมันเนาะมันไม่ได้แป๊บเดียวเสร็จเหมือนกับวิดพื้นซิทอัพ แล้วร่างกายเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆมันไม่ได้อยู่กับที่อ่ะมันทำให้เราโฟกัสอยู่กับตัวเองนะครับมันเห็นอะไรต่างๆนานารอบตัวเราเนี่ยแหละ แต่ว่ามันแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปสุดท้ายก็ตัวเรานี่แหละที่อยู่กับเราตลอดเนาะ ตอนวิ่งเนี่ยผมได้คุยกับตัวเองเยอะสุดเลยนะ มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับปิดโทรศัพท์ไม่คุยกับใครทั้งนั้นอยู่กับการวิ่งล้วนๆ ตอนผมวิ่งอ่ะผมชอบคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยบางทีก็คิดงานออกบ้างบางทีก็คิดอะไรขำๆนะครับบางทีก็คิดว่าอาทิตย์หน้าจะทำคลิปอะไรดีวะ <laughs> วนๆไปนะครับ พอคิดไปเรื่อยๆเนี่ยสมองมันก็ทำงานไปไกลเนาะ แต่พอจังหวะที่เราเหนื่อยปั๊บเนี่ยเหนื่อยปุ๊บ เราจะวนกลับมาหาตัวเองทันทีเลยเราต้องมาคุมลมหายใจแล้ว ต้องเริ่มจดจ่อกับที่เท้าแล้วเดี๋ยววิ่งไม่ได้ครบตามที่ตั้งใจไว้อะไรแบบนี้นะ อีกอย่าง ตอนวิ่งเนี่ยผมได้สังเกตนะครับถึงแม้มันจะผ่านไปไวก็ตามนะ ตอนที่วิ่งที่สวนสาธารณะเนี่ย ผมได้เห็นคนต่างๆนานาเนาะหลายช่วงอายุคนนะครับ คุณลุงคุณป้าก็สโลว์ของเขาไป คนหนุ่มก็วิ่งกันแข็งแรงดีส่วนเด็กๆก็วิ่งเล่นกับพ่อแม่สนุกสนานนะครับพวกที่มาปิกนิกอะอะไรแบบนี้ดูน่ารักดี พูดไปก็อยู่เหมือนอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์เลยนะแต่มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหน้าที่ของสวนสาธารณะมันก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละผมว่ามันค่อนข้างฮีลตัวเองพอสมควรนะครับมันฮีลดีเลยแหละ พอมาวิ่งที่บ้านเนี่ยผมก็ได้เห็นต้นไม้ที่ป้ากับแม่ปลูกเอาไว้ทั้งที่อยู่บ้านแท้ๆไม่ได้เคยสังเกตเลยมันเลย ก็ชื่นอกชื่นใจไปตามระเบียบนะครับ แรกๆเนี่ยผมมีข้ออ้างนะหรือว่าขี้เกียจที่จะไม่วิ่งเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เป็นแล้วแหละใจผมแข็งแกร่งแล้ว ถ้าคนมันจะทำอะไรอะนะใจมันมาแล้วเนี่ยอะไรมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ สำหรับผมอะคนที่มีข้ออ้างเนี่ยนะ แสดงว่าเป็นคนที่แบบว่ายังไม่เอาจริงนะครับ แค่พูดเฉยๆ พูดเฉยๆว่าจะทำแต่ว่าใจมันไม่ได้ลงไปด้วย มันมีจุดบางๆอยู่นะ คือถ้าฮึบขึ้นมาแล้วข้ามมันไปได้เนี่ย เราก็จะได้ทำมันจริงๆ แบบที่ไม่มีข้ออ้างใดๆ ผมชอบพูดกับนักศึกษาเหมือนกันนะ บอกว่า เฮ้ย มึงอย่าหลงเหลืออะไรให้เสียใจในภายหลังเว้ย ทำไปเถอะ ทำไปเลย ใส่ให้สุด เนาะ เอา พูดไปซะนาน ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะเล่าเรื่องการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แบบการศึกษาด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ย หรือว่ากิจกรรมยามว่างอะไรพวกนี้นะครับ ไปเรื่องวิ่งยาวเลยได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> ปิดเทอมก็หากิจกรรมทำกันนะวัยรุ่น ถ้าใครไม่รู้ทำอะไรเนี่ย ผมแนะนำให้ออกกำลังกายนะครับ อาจจะไม่ต้องวิ่งก็ได้เนาะ ผมอาจจะชอบวิ่งของผมอะ่ะ มันอยู่กับตัวเองดี แล้วมันก็ไม่ต้องการอะไรเยอะเนาะ ไม่ต้องลงทุนนะครับ พวกเราอาจจะไปว่ายน้ำ อาจจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรก็ได้อ่ะ ที่เราโอเคกับมันนะครับ แล้วก็ต้องทำมันทุกวันเนาะ ทำมันทุกวันนะครับ ออกกำลังกายกันเถอะ ร่างกายมนุษย์เนี่ยมันขับสารพิษออกทางเหงื่อนะ เราเหนื่อยใจมาเยอะแล้ว ลองเหนื่อยกายดูบ้าง จะเป็นไรไป ออกกำลังกายกันนะวัยรุ่น วันนี้จารอู๋มาในรูปแบบของเทรนเนอร์ <laughs> พอดแคสต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฟังแล้วดีหรือไม่ดียังไงอ่ะ ก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยเนาะ ขอให้มีความสุขในช่วงปิดเทอม วันนี้แค่นี้แหละ สวัสดี